มึงกินใจส่วนเลยตอนนั้นไม่ถูกตาเลยแข้งเอาถูกแกแข้งเอาแข้งเอา
วันนี้วันของกูเลยชิม
เอาไอติมเปิดผายนะ
แข่งเรา ใจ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 
แม่กับบ้านป่าเลยอยู่นี่ นุ้ยอยากกลับบ้านเนี่ยนุ้ยเหนื่อยก้าวแล้วนี่ นุ้ยมากาแม่ตั้งนานเนี่ยต้องนำชั่วโมงไงแม่ก็เล่นไม่ได้สักที นุ้ยอยากกินข้าวแม่พานุ้ยกลับบ้านดีแต่ต้องเดินกลับบ้านยังเป็นโลนุ้ยตึงกับที่แม่เล่นไปนี่เฮ้ยแล้วมึงแหวนมาที่แม่ใส่แต่แม่บอกเลยไม่ต้องแหวนผ่อนบ้านเลย แม่ก็ไม่ได้พารถมาพอมึงนู่นเอารถไป แม่ก็ให้เพื่อนไปรับข้าไปรับตัวเดียว เดินไปตา ถึงนุ้ยเหนื่อยนี่ เหนื่อยข้าว ไปกินข้าวบ้านเลยลูก ให้หนุ้ยไปกินนมที่หน้าปากซอยตรงนี้ก็ได้แม่เอาตั้งมาละ น้อยเอาไปร้อยจ้ะก็มียี่สิบจ้ะแม่แพ้อยู่นี่เดี๋ยวดูไปร้อยเราเอาไป ต่อทุนก่อนไปร้อยเอาเอาไปซื้อนมกินแถวๆนี้ปากซอยเออเอา เออไปจ้ะ ยี่สิบนี่ ถึงแม่เล่นชัดป่าได้เดี๋ยวนี้จะได้แม่ได้กลับบ้านนักดีเราหนูอยากข้าวแม่รู้ไหมไม่รู้มาข้าวแม่อยู่เสือน้ำมันนั่งกินตรงนี้แหละถึงเดียวกลับบ้านกับแม่ เปิดแล้วเปิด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 ไฟก่อนเออไปนะลูกไปนะทำก่อนอย่างนั้น
เอา
ไปได้หรือเปล่า
ฮะ
ไปได้
นุ้ยมาเจอน้ำไหมนุ้ยเหนื่อยเนี่ยแล้ว
มาเถอะน้องเดี๋ยวแม่พอแม่ไปได้นี่
ครับ ฮะ
แม่ไปได้
แม่เล่นไพ่หนูถึงหนุ่ยว่าหนุ่ยอยากไปกินข้าวไปกินข้าวถึงขอตังค์ให้มายี่สิบเนี่ยเดี๋ยวน้องมาเราอีไม้ส่วนแม่กับบ้านแม่ก็ไม่กลับแม่เล่นไพ่อยู่หนูมันไปจิ๊บหนู
ไปไปเดี๋ยวลุงไปส่งไหม
ไปโรงพยาบาลเหรอ
เออ
อ๋อดีแล้วได้ไปโรงพยาบาลข้องหนูอยากกลับบ้านตั้งนานแล้วถึงแม่ก็ไม่กลับ
อ่าไปเดี๋ยวลุงไปส่ง
ถึงแม่เคยรถเพื่อนมาขนาดแบบนี้เนี่ยตำรวจไปหลับแม่กันแม่เล่นไพ่มันไปจิ๊บหนู ไปหลับแม่กันนะ
ไปไป ได้ได้
ไปกลับไป ไหนรถตำรวจจอดตรงไหน
รถข้างหน้าหนูไปไปไป
โอ้บายนะเดือดเต้นนะตำรวจนะ
อืมบายเลย
ถึงไปดับแม่อะไรกันไหมอยู่มันมาจิ๊บหนู
ได้ได้ได้บอก
แม่นั่นพายอยู่
เดี๋ยวลุงบอกทางนะเดี๋ยวลุงขับไปนะ
ครับเนี่ยครับเดี๋ยวครับตรงไปเลยถึงเดี๋ยวเหลียวซ้ายนะ
เออเออเออ
ถึงเหลียวขวา
เออเออ
แม่ก็น่าเหนื่อยข้าวเลยแล้วป่านนี้ให้ตำรวจไปหลับแม่มากันนะเจ็บผายไตที่มึงนั่งทำไรหรอ อู้นางบายนั่นรถตำรวจนี่หนุ่ยมีรถแล้วเดี๋ยวเขาไปส่งที่บ้านรถกระบะเลยแม่ไม่ต้องนั่งรถโดยสารแม่ไม่ต้องเสียค่าวินมอเตอร์ไซค์พารถไฟมารับลูก ฮะ พารถไฟมารับแม่ มาแล้วครับนี่นี่ เนี่ยใครอีไปก็เข้าไปช่องครับเนี่ยเนี่ยมา
ตำรวจ
พาใครมานั้น ฮะ มึงพามาทำเรื่องตำรวจ
อ่ะหยุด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 ครับหยุดหยุดหยุดอยู่กันครบเลยอยู่กันครบเลยหยุดอยู่กันครบเลย
แล้ว ไปไปเนี่ยรถตำรวจหนุ่ยป่าตำรวจไอ้ไอ้ไปช่องนุ้ย
นั่ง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 ครับครับ เออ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 
ตำรวจที่ไปช่องนุ้ยที่บ้านที่นี้นุ้ยไอ้ป่าตำรวจมารับแม่ไปกัน
หลบขึ้นหลบขึ้นครับอ่าไม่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 พี่พี่ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งหลบขึ้นครับหลบขึ้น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 เออขึ้นปลอมๆกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถไปปลอมทางปีนี้แหละครับไปปลอมทางปีนี้แหละปลอมทางปีนี้แหละ
ไปแม่ เนี่ยนุ้ยป่ารถนะ
อ่า เดี๋ยวไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนมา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 ไปครับไปไปไปขึ้นรถปลอมไปไปไป
ไปแม่ไป มารับนะแม่ไม่ว่าแต่ถ้ามึงต้องพารถตำรวจมารับปะลูกตำรวจเขาเจ้ามารับ ใส่มึงไม่เอารถเอิญมารับเอารถรุ่นก็ได้ลูกใส่มึงเอาตำรวจมารับแม่ลูก บอกแม่ว่าหนูเหนือก้าซึ่งตำรวจก็อาซาที่ผ่านนุ้ยไปช่องบ้านซึ่งนุ้ยว่าให้มารับแม่กัน ที่ไพ่ใครเคยเลยกูกูส่งมึงบ้านเลยทุกโมงกูส่งแม่ไปเอาไปกินข้าวพร้อมๆกันเลย
บ้านอยู่ไหนลูกเดี๋ยวลุงก็ได้พาไปส่งที่บ้าน
เอ้า เฮ้ยตำรวจ
คือลูก
พอพอพอนุ้ยเล่น เล่นไหนโลอยู่ ใน ในป่าปามนู่น
มานะ
ไปไปรับกันได้ไหม
ได้บอกทางบอกทางมาบอกทางมา
เออ นี่นี่นี่ไปดังข้างหน้าดิ้งเดียวเหลียวว่าลงทีให้ในป่าปามไปรับพอกันว่าพอเล่นไฮโลอยู่ไปรับพอเหมือนกัน
อ๋อ
ติดกันทั้งบ้าน ติดกันทั้งบ้านลูกมึงไม่รับพอมึงกันพอมึงเล่นไฮโลอยู่ใน ปันนี้ให้ทุกโมงเดี๋ยวมึงไปให้แม่เท้ามึงกันนะลูกพาไปให้แม่เท้ากันแม่เท้ามึงกันเล่นไพ่มันให้ติดกันให้มันถึงนั้น ให้มึงอยู่บ้านคนเดียว ให้มึงอยู่บ้านคนเดียวนะลูกนะเออห้าห้าแตกเหลือเราเองลูกแม่ต้องจับเดิมไม่มีใครได้ทำกับข้าวให้กินไหม ไปหาตังค์ประกันแม่กันนะลูกไปนะไปเก็บขี้ยางเอาเองลูกไป ให้กูเวรกรรม เพื่อพอมึง